ในปี สองห้าหกแปด เนี่ยนะ เกิด Gen Generation ขึ้นมาใหม่แล้ว ที่เรียกว่า Gen Beta นะ จากเดิมเรามี Gen X Gen Y Gen Z แล้วก็ Gen Alpha ปัจจุบันนี้เรามี Gen Beta คือคนที่เกิดในช่วงอายุช่วงพศ สองห้าหกแปด ถึง สองห้าแปดสอง นะ ก็ สิบสี่ ปีนะ ช่วง Gen หนึ่งนะประมาณ สิบสี่ ปี ก็ก็ Gen แต่ละ Gen ก็จะมีลักษณะของตัวเองนะ ก็คือถ้า Gen เด็กๆเนี่ย เขาจะเก่งพวกเทคโนโลยี พวก Gen Y นี่ก็ยัง Gen X เนี่ยยังไม่เก่งเทคโนโลยีมากนัก Gen Y ก็เก่งมากขึ้น Gen Z เนี่ยอยู่กับเทคโนโลยีเลยนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น Digital Native นะ ถ้าเป็นพวก Gen X Gen Y Gen X เนี่ยเขาเป็น Digital Immigrant นะ คือต้องมาเรียนเทคโนโลยีมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามถ้าเทคโนโลยีออกแบบให้ง่ายเนี่ยมันก็ใช้ง่ายได้ทุก Gen เลยนะฮะ ต่อไปมาดูที่ความฉลาดแบบต่างๆ เริ่มที่ ไอ คิว นะ ไอ คิว คือความฉลาดทางปัญญา อันนี้เรารู้จักกันเยอะแล้ว มีการวัด ไอ คิว ด้วย คนที่ฉลาดมากๆเนี่ยก็สามารถสร้างงานสร้างผลผลิตสร้างนวัตกรรมได้นะ แล้วก็มีเขาบอกว่า ไอ คิว ตัวเดียวก็ไม่สำเร็จมาทำงานไม่สำเร็จต้องมีสิ่งที่เรียกว่า อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์ด้วยนะ ก็คือคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยเขาจะไม่เครียดง่ายแล้วก็ไม่โกรธง่าย ก็คล้ายๆว่าเขาจะมีคุณธรรมจริยธรรมด้วยที่จะสามารถเข้ากับเพื่อนได้ แล้วก็จะไม่คิดเอาแต่ตัวเอง เอาแต่ใจตัวเองด้วยนะฮะทำให้เขาสามารถร่วมงานกับเพื่อน ร่วมงานกับทีมงานได้อย่างดี นอกถ้าเขามี อี คิว เยอะๆเขาอาจจะทำงานได้ดีกว่าพวกมี ไอ คิว ดีก็ได้นะฮะ จะสอดคล้องกับ เอส คิว นะ Social Quotient นะก็คือความฉลาดที่ในที่จะอยู่ร่วมกับคนในสังคม Q ต่างๆนี่เขาเขาคิดขึ้นมาเรื่อยๆนะ ไอ คิว แล้วก็มีตัวกลับมาที่ตัว เอ คิว นะ Adapt Adaptability Quotient ก็คือการปรับตัวความฉลาดในการปรับเปลี่ยน ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความชอบของผู้บริโภคทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะ ก็คือความในการปรับตัวเนี่ยคือเมื่อมีโลกเปลี่ยนไปเนี่ยเขาก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ได้ได้ดีอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้ดีนั่นเอง อันนี้คือ เอ คิว นะฮะก็บอกว่าคนที่แข็งไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุดนะที่จะอยู่รอด แล้วก็ไม่ใช่คนฉลาดที่สุดด้วยที่จะอยู่รอด แต่คนที่จะอยู่รอดคือคนที่ปรับเปลี่ยนได้ดี ปรับเข้ากับเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ดี นั่นเองที่จะอยู่รอดนั่นเอง Skill ของคนเนี่ยมันมันแบ่งเป็น hard skill กับ soft skill hard skill หรือ technical skill เนี่ยคือความรู้ความรู้เกี่ยวกับสายงานของตัวเองอะ แต่ความ soft skill เนี่ยเป็นทักษะ ความทางด้านอารมณ์ความทางด้านความเป็นมนุษย์นะฮะ เพราะนั้นคน บุคลากรคนหนึ่งเนี่ยต้องมองที่ทั้ง hard skill และ soft skill hard skill อย่างเดียวอาจจะไม่เก่งอย่างเดียวอาจจะไม่ทำงานไม่สำเร็จต้องมี soft skill ด้วย สำหรับภาพนี้ก็ดูว่า ในปีประมาณปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยเขา hard skill มีอะไรบ้าง hard skill เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะ ก็มี cloud นะก้อนเมฆ cloud computing เอ ไอ การวิเคราะห์ตรรกะนะการบริหารทรัพยากรคุณ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design นะ ก็คือการออกแบบเทคโนโลยีให้ถูกใจคนใช้ มากที่สุด ออกออกแบบให้ง่าย ไม่ว่าจะ gen ไหนก็ใช้ได้ออกแบบคือเข้าไปดูแป๊บเดียวก็ใช้ได้ได้แล้วเนี่ยนะ อันนี้คือออกแบบให้ง่าย ยู เอ็กซ์ Design หรือ User Experience นั่นเอง สำหรับ Soft Skill นะ มีอะไรบ้าง Soft Skill ก็คือ มีความคิดสร้างสรรค์นะ ความคิดสร้างสรรค์นี้ สามารถ สร้างนวัตกรรมได้นะ เพราะฉะนั้นชั้นเรียนผู้เรียนการเรียนการสอนที่สร้าง ผู้เรียนให้เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นี้ก็ ถือว่าสำคัญมาก ต่อไปคือการโน้มน้าวใจนะ อันนี้เป็น อันนี้บางทักษะเนี่ยรวมรวมรวมเรียกว่าภาวะผู้นำก็คือภาวะผู้นำ leader หรือ leadership เนี่ยเป็น soft skill นะ เป็น soft skill อันต่อไปคือการให้ความร่วมมือนะ แล้วก็การปรับตัว การปรับตัวนี่เป็น soft มองเป็น soft skill ได้ด้วยนะ แล้วก็การบริหารเวลานะ time management การบริหารนี่เวลานี่ก็สำคัญ ถ้าใครไม่รู้ว่าอะไรสำคัญกว่างานอะไรสำคัญ priority อ่ะ การจัดลำดับความสำคัญของงานหรือกิจกรรมอ่ะ ก็จะทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ทำงานไม่สำเร็จ งานที่สำคัญกว่าก็ไม่รีบทำให้เสร็จอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือ soft skill นะ soft เพราะว่าผู้นำเป็น soft skill อย่างหนึ่งนะฮะ World Economic Forum นะก็จัดทักษะของ เอ่อแรงงานนะ เป็น สิบ ทักษะ ที่จำเป็นนะฮะ อันนี้ถึงปี สองพันยี่สิบห้า เขาเปลี่ยนทุก ห้า ปีนะ พอ สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ ก็จะก็จะออกมาอีกว่ามีอะไรบ้าง ไอ้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง เอ่อ เทคโนโลยีนะ ดูข้อเจ็ด เทคโนโลยี Monitoring and Control การจัดการเทคโนโลยี ดูแลเทคโนโลยีนะ อันนี้เป็น ข้อแปดนะ เทคโนโลยีดีไซน์ การออกแบบ แล้วก็การเขียนโปรแกรมด้วย เขาบอกว่าแรงงานควรจะ มีทักษะเรื่องพวกนี้นะ สำหรับสีเขียวๆเนี่ยเป็นลักษณะของ เอ่อ จิตใจหรือว่า เกี่ยวกับด้านจิตใจนะ ข้อ สอง เป็น active learning แล้วก็ learning strategy ทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองนะ แรงงานบุคลากรเนี่ยถ้ามีสิ่งเหล่านี้จะจะมีความทำงานให้องค์กรได้ดีนะ ข้อ เก้า คือการที่จะสามารถยืดหยุ่นนะยืดหยุ่นก็คือการฟื้นตัวต่อความเครียดหรือปัญหาหรือการปรับตัว หรือการอดทนต่อความกดดัน แล้วก็การปรับตัวเข้าสู่สังคมได้ดีนะข้อเก้าเนี่ยเป็น resilience นะคือความยืดหยุ่นหรือการปรับตัวนั่นเอง เป็นทักษะที่สำคัญในยุคใหม่ๆเนี่ยนะ ส่วนข้อ หก นี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมคือภาวะผู้นำแล้วก็การเป็นผู้นำแล้วก็การมีมีแบบว่าการนำอ่ะในจูงใจการนำคนคนอื่นเพื่อนร่วมทีมอะไรทำนองนี้นะ อันนี้เป็นทักษะทางเทคโนโลยีอย่างเดียวเลยนะของของแหล่งอ้างอิงคือ Tech Skill นะเขาบอกว่าข้อหนึ่งต้องมีความรู้การใช้ เอ ไอ นะ ข้อ สอง คือการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อ สาม คือความเข้าใจด้านความปลอดภัยนะเนี่ย Cyber Security นะสำคัญนะ แล้วก็การจัดโปรเจกต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนี้ Project Management นะ Product Management แล้วก็ความ Cloud Computing ในก้อนเมฆ Data นะการสื่อสารข้อมูล ผ่านภาพและข้อความ Data Storytelling นะ อันนี้คือการเกี่ยวกับ Presentation เอ อาร์ วี อาร์ นะ แล้วก็ อาร์ พี เอ การใช้เทคโนโลยี robot นะ นอกจาก เอ ไอ แล้วก็ยังมา robot แล้วนะทางข้อ แปด เนี่ย แล้วก็สอดคล้องกับแหล่งอื่นๆ คือ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design ออกแบบ Product ให้ตรงกับประสบการณ์ของผู้ใช้งานให้ถูกใจคนใช้เนี่ย คือคนเขียนโปรแกรมเนี่ยต้องถูกใจคนใช้นะ ไม่ใช่เขียนโปรแกรมเขียนโปรแกรมตามใจตัวเอง อันนี้ Future Skill ของทักษะสำหรับอนาคตนะเป็นเอกสารตำราของสภาการศึกษานะ เขาก็บอกจัดลำดับทักษะที่จำเป็นของเอ่อช่วงช่วงอายุต่างๆนะฮะ ก็แบ่งเป็นช่วงอายุปฐมวัย ช่วงอายุเอ่อวัยรุ่น ช่วงอายุวัยแรงงาน แล้วก็ช่วงสูงอายุนะก็ยังมีทักษะที่สำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ย ก็ยังเกี่ยวกับเกือบทุกช่วงวัยนะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีก็คือทักษะที่เรียกว่า Digital Literacy นะ ก็คือความเข้าใจและการใช้งานเทคโนโลยี ซึ่งอยู่ในทุกช่วงวัยเลยเนาะ ช่วงวัย ช่วงวัยปฐมวัยนี้อยู่ในข้อ ข้อห้านะ และช่วงวัย วัยรุ่นอยู่ในข้อ อยู่ข้อหนึ่งเลยนะ แล้วก็ช่วงวัยแรงงานก็อยู่ข้อหนึ่ง ช่วงวัยสูงอายุ นะอยู่ในข้อสามนะก็คือคำว่า Digital Literacy เนี่ยอยู่ใน ทางเอกสารเล่มเนี้ย เขาบอกเขาก็แนะนำว่ามันสำคัญที่จะต้องรู้ เรียนรู้ตลอดชีวิตเลยนะอยู่อยู่ในทุกช่วงวัยเลยก็คือ แต่ก็ต้องนิยามศัพท์คำว่า Digital Literacy นะก็คือ การ อะไรนะความเข้าใจและการใช้งานเทคโนโลยีนะ ก็มีหลายแหล่งอ้างอิงที่ นิยามศัพท์คำนี้หลากหลายนะ บางหน่วยงานเนี่ยก็สร้างตัว ตัววัดนะตัวชี้วัดหรือว่าสร้างแบบสอบถามขึ้นมาเพื่อวัดสมรรถนะด้านนี้เลยนะ